ชื่นชมยินดีกับโรงเรียนประชาบาลนะครับ ถือว่า ต่ออายุได้อีกหลายปีนะครับมาสนุกสนานกับลูกหลานนะครับ แล้วก็ตามด้วยเจ้าหน้าที่ของ
องค์การบริหารส่วนตำบลวารีสวัสดิ์ค่ะ
องค์การบริหารส่วนตำบลวารีสวัสดิ์
คณะนางป้ายนะคะขยับออกมาทางทางด้านขวาของเวทีก็ได้ค่ะเพื่อที่คณะกรรมการจะได้ยนโฉมและก็ความสวยงามของนางรำค่ะ
ขบวนฟ้อนกา นำโดยพอปานี่เลยนี่
เป็นภาพบรรยากาศที่หาดูได้ยากจริงๆนะคะ คณะนี้นับอายุรวมกันสาวสองพันปีค่ะ นางรำนานๆได้เจอกันทีส่งยิ้มให้คณะกรรมการหน่อยค่ะ สำหรับผู้นำกระบวนฟ้อนนะคะผู้อำนวยการปราณีนะคะ ผู้อำนวยการกองสวัสดิการและสังคมองค์การบริหารส่วนตำบลวารีสวัสดิ์ค่ะ
แต่ละคณะก็มีสีสัน มีเอกลักษณ์ของแต่ละคณะนะครับ
หลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าโรงเรียนชลาบาลนี่คืออะไรนะคะโรงเรียนชลาบาลก็คือเรียกง่ายๆก็คือโรงเรียนผู้สูงอายุนะคะซึ่งมารวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะคะแล้วก็มา ถ่ายทอดวัฒนธรรมศิลปะและก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะให้เป็นเขาเรียกว่าเป็นหลักสูตรของโรงเรียนชลาบาลนะคะท่านใดสนใจนะคะผู้สูงต้องมีคุณสมบัติต้องมีอายุหกสิบปีขึ้นไปนะคะ สมัครเป็นสมาชิกนะคะเป็นนักเรียนของโรงเรียนชลาบาลนะคะ นอกจากจะได้สุขภาพกายแล้วนะคะยังได้ สุขภาพใจด้วยนะคะได้พบปะนะคะส่วนใหญ่ถ้าสวมาแล้วนะคะจะเริ่มเหงานะคะพอมาแบบนี้แล้วเจอลูกเจอหลานนะคะสุขภาพจิตก็จะดีขึ้นค่ะนอกจากจะได้สุขภาพกายแล้วนะคะยังได้
การฟ้อนรำก็เป็นการออกกำลังกายอีกชนิดหนึ่งนะครับ ได้ยืดเส้นยืดสาย
สุขภาพใจด้วยนะคะได้พบปะนะคะส่วนใหญ่ถ้าสวมาแล้วนะคะจะเริ่มเหงานะคะพอมาแบบนี้แล้วเจอลูกเจอหลานนะคะสุขภาพจิตก็จะดีขึ้นค่ะ
ขอชื่นชมผู้ที่มาลำนะครับ ถือว่าใจพอสมควรนะครับที่จะเป็น จิตอาสาจริงๆนะครับเพราะว่า ไหนจะแดดจะร้อนนะครับไม่พอค่าแต่งกายแต่งตัวไหนก็ต้องออกนะครับถือว่า มีพลังจริงๆนะครับเพราะ
ขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะต่อไปก็จะเป็นเข้าสู่จังหวะที่สองค่ะ
จังหวะยาวครับผม สนุกสนานอายายาเอาแห้งไหนเด้อ อีแม่เอ้ แอลสิลุด ฮึบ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  อามิตาพุทธออยตละแต่งตัวขึ้นกระไร ลูกหลานก็ภูมิใจนะครับ อ่า นี่คือรู้จักศักยภาพตัวเองนะครับอ่าเวลา จังหวะรวดเร็วก็ให้นางรำที่สวยๆงามๆขึ้นมาด้านหน้านะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่ก็ถอยหลัง ก็ถูกต้องนะครับเป็นกลยุทธ์ของการแสดงนะครับ ปึ๊บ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 
จะสังเกตเห็นว่าข้างหลังนะคะจะเป็นการละเล่นนะคะของผู้สูงอายุนะคะซึ่งถ่ายทอดโดยโรงเรียนชลาบาลนะคะ
สาวงามอบตวารีสวัสดิ์ทำไมวันนี้เพิ่งเห็นครับมีแต่คนงามงาม
เป็นบุคลากรขององค์การบริหารส่วนตำบลวารีข้างหลังก็สิเป็นเหรียญเสือกินงัวแล้วเนาะ
มีแต่คนสวยๆ พ่อนายกเติมศักดิ์คนว่าอยู่บ้านจักเดือนน้อยอยู่ก็อบต เพราะว่าผู้สาวอบตงามครับ ปึ๊บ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 ไปหาว่าอยู่บ้านงามไหนว่าจะอยู่อบตมาเลย
การถ่ายทอดนะคะเป็นการถ่ายทอดนะคะศิลปะการละเล่นนะคะ ด้านหลังนะคะจะสังเกตเห็นว่าผู้สูงอายุนั้นนะคะ โรงเรียนชลาบาลนะคะกำลังสาธิตการละเล่นเสือกิน
ถือว่าน่ารัก
ค่ะ
เอ่อการละเล่น
น่ารักสมวัยนะคะ
เออเออเออ มีเอกลักษณ์ของแต่ละ แต่ละอย่างนะครับแต่ละทีมนะครับมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนะครับในการโชว์
บุคลากรขององค์การบริหารส่วนตำบลวารีสวัสดิ์นะคะนอกจากจะมีความสามารถที่โดดเด่นแล้วนะคะยังมีหน้าตานะคะที่โดดเด่นอีกเช่นกันนะคะมีความสวยนะคะมาถ่ายทอดท่ารำให้กับพี่น้องชาวตำบลวารีสวัสดิ์ได้รับชมในวันนี้ค่ะ
ประวัติความเป็นมาของชลาบาลนะครับ ทีแรกว่าจะไม่เอากลองยาว พ่อเพิ่งอยากได้กลองยาวแล้วมันผ่อนง่ามบาท แต่ยินข่าวว่าโมเสสเอากลองยาวจังไดแต่ละโมงอ่ะ ไปจ้างกลองยาวมากเบิดเลยพี่น้อง
เบื้องหลังความสำเร็จของแต่ละคณะนะคะมี การเตรียมตัวประมาณห้าวันนะคะอันนี้ขนาดห้าวันยังทำได้ขนาดนี้นะคะขอชื่นชมทุกคณะนะคะ
สุดยอดครับ
ท่านทำได้สุดยอดจริงๆค่ะฝีมือมืออาชีพมากเลย
รางวัลไม่สำคัญแต่น้ำใจนั้นสำคัญกว่านะครับ ความร่วมมือร่วมใจร่วมแรงร่วมใจในชุมชนนะครับ ตั้งแต่เกิดมาแล้วครับเห็นหลายคณะกับคือปีนี้แหละครับ ดูปีกับว่าเกินสามคณะละ แต่ปีนี้ห้าคณะนะครับ ก็ถือว่าสุดยอดนะครับ การจัดงานขององค์การบริหารส่วนตำบลวารีสวัสดิ์ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ
เป็นภาพลักษณ์ที่สวยงามและก็ความแสดงออกถึงพลังความสามัคคีและความยิ่งใหญ่ของตำบลวารีสวัสดิ์นะคะ ซึ่งสืบสานประเพณีในการถ่ายทอดอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะ ไม่ว่าวันนี้นะคะจะเป็นศิลปะในการร่ายรำที่สวยงามนะคะออกมาในรูปแบบไม่ว่าจะเป็นจากท่ารำวงมาตรฐานแล้วก็เป็นท่ารำวงแปลงนะคะ เพื่อให้เข้ากับยุคกับสมัยแล้วก็จังหวะของดนตรีค่ะ
นางรำอบตหลายหลายคนที่ลำให้หมู่หกก็ไม่ลำ ลำให้หมู่สิบก็ไม่ลำลำให้หมู่สองก็ไม่ลำ มาลำให้อบตเห็นว่า เป็นถือว่าเป็นทีมงานที่เข้มแข็งนะครับ สำหรับ องค์การบริหารส่วนตำบลวารีสวัสดิ์นะครับ โดยการนำของท่านเติมศักดิ์พัฒจักร แล้วก็ฝ่ายปกครองโดยการนำของท่าน
สำรวยพัฒภาท่านกำนันตำบลวารีสวัสดิ์ค่ะ แล้วก็ ทีม ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ที่สำคัญนะคะโดยผู้ขับเคลื่อนโครงการประเพณีบุญบั้งไฟนะคะนอกจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลวารีสวัสดิ์แล้วนะคะแล้วก็เบื้องหลังความสำเร็จผู้อนุมัติงบประมาณนะคะก็คือทีมงานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวารีสวัสดิ์นะคะโดยท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวารีสวัสดิ์ท่านสังวานพันธโอชค่ะเป็นประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวารีสวัสดิ์และขอขอบคุณสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลวารีสวัสดิ์ที่ขับเคลื่อนโครงการโครงการประเพณีบุญบั้งไฟ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ เป็นการถ่ายทอดยุคใหม่โทรศัพท์นะคะ โทรศัพท์มือถือยุคไอทีค่ะ
สุดยอดจริงๆครับการโชว์ของโรงเรียน
อาจิ้มจิ้ม คุยไลน์คุยเฟซค่ะ Samsung Galaxy ไอโฟน
ชลาบาล
แปดนะคะ Oppo นะคะโอ้ยเนาะไอพี่ อันแสดงแล้วก็ขอจักเครื่องเลยเด้อสิโทรหา
นางรำยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ขณะรำจุดนี้เป็นจุดที่สามนะครับ ถือว่าแดดร้อนมากนะครับ แต่ดี ที่
อ๋อมีเซลฟี่ด้วยมีเซลฟี่ด้วย
อาเซลฟี่นะครับ
อ๋อไอโฟนแปด
เป็นยุคไฮเทคนะครับ
อ่าเป็นยุคไฮเทคมี iPhone แปดมีซัมซุงมี Oppo นะคะ
นำด้วยคำขวัญของวารีสวัสดิ์
อ่าว่า วารีสวัสดิ์คนดีมีข้าวหอมมะลิโลก โศกดำปูตา ทาราหนองใหญ่ผ้าไหมชั้นดีสตรีโสภาค่ะ การศึกษาก้าวไกลต้นยางใหญ่ลือนามค่ะ
โอ้คนถือว่าพ่อเหรอ
เป็นการโชว์นะคะลำเป่าแคนค่ะ
เป็นท่ารำที่ สวยงามมากนะครับหลังจากลำจังหวะช้ามาจังหวะเร็ว มีแต่บุคลากรในองค์การบริหารส่วนตำบลวารีสวัสดิ์ทั้งนั้นนะครับ มาร่วมสนับสนุน ในงานประเพณีบุญบั้งไฟของเราตำบลวารีสวัสดิ์ครับ ตอนนี้ถือว่าเป็นที่ลำบากของคณะกรรมการทั้ง สิบท่านนะครับเก้าท่านนะครับ เพราะว่านางรำทั้ง สี่คณะที่ส่งเข้าประกวดนะครับ ก็ถือว่ามีแต่ผู้มีความ สามารถในการฟ้อนรำนะครับ แต่ว่าฝึกสอนมาดี
ใช่
ฝึกซ้อมมาดีนะครับ ไม่มีความเหน็ดเหนื่อยนะครับ โบสถ์นั้นเป็นเอกลักษณ์ของร้อยเอ็ดนะครับ โบสถ์เป็นเอกลักษณ์ของร้อยเอ็ด
โบสถ์ค่ะ
โชว์โบสถ์
โบสถ์เป็นเครื่องดนตรีนะคะสัญลักษณ์ของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ถือว่าปีนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทุกภาคส่วนนะครับ ให้ความร่วมมือทั้งบุคลากรและก็ คณะกรรมการนะครับในการตัดสินแล้วก็ บุคลากรในการฟ้อนรำนะครับ มีทั้งหมดทั้งห้าคณะนะครับแต่ปีนี้ ทีมงาน นายกพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลวารีสวัสดิ์ถือว่ามาสนับสนุน สวดสวด
ขอเสียงปรบมือ